ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะฟรีๆจาก GM นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับที่แบบว่า GM แจกคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับแล้วยังมีทางด้านของ skin ปืนฟรีถาวรด้วยนะครับ skin รถถาวรด้วยนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้คาตานะตัวใหม่แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับว่าจะแจกวันไหนอะไรยังไงนะครับกิจกรรมจะเข้ามาแบบไหนนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็มี1 skin แล้วนะครับที่แบบว่าแจกในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับคาตานะนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยของเราตอนนี้มีแจกคาตานะนะครับก็คือคาตานะตัวนี้นะครับก็คือเป็น วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ 100 บาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสหมวก F นะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละ10 ID แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนตนาตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin เหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเราสามารถรับคาตานะได้จากตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ต้องรับยังไงบ้างอะไรประมาณไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับพี่จะมาสุ่มแจกคอมเมนต์นะครับเนาะบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะถ้าดูนะครับเนาะไม่ใช่ดูนะครับก็คือถ้ามีคนดูถึง 5,000 คนดูนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกแล้วกันนะครับเนาะก็อย่าลืมทิ้งชื่อเฟซตัวเองไว้ด้วยละกันนะครับหรือว่าช่องทางที่พี่ติดต่อหาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแล้วก็แจกเลยนะครับเนาะเผื่อทุกคนเป็นคนโชคดีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟอินเดียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับน้องๆก็สามารถเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีทางด้านของคาตานะฟรีๆนะครับเนาะบัตรสร้างห้องฟรีๆนะครับแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับที่สำคัญก็คือนี่เลยนะครับเนาะคาตานะตัวนี้นะครับก็เป็นคาตานะตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับที่แบบว่าจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนะครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะก็จะให้เราเล่นประมาณนี้นะครับก็คือจะให้เราเก็บโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็ให้เราเล่นนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าแต่ละวันนะครับเราจะได้เก็บโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพื่อ มาสะสมแต้มนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะเมื่อเราสะสมแต้มได้แล้วนะครับก็ให้เรามาปาลูกโป่งตรงนี้นะครับเนาะเพื่อจะได้อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เห็นไหมทุกคนก็คือเลเวลด้านล่างนะครับก็มีเลเวล5เลเวล7เลเวล10นะครับเนาะเราก็เลเวล13เลเวล16อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้เก็บโทเค็นนะครับเนาะเพื่อมาปาลูกโป่งตรงนี้นะครับเพื่อเก็บเลเวลด้านล่างประมาณนี้นะครับให้ครบถึงเลเวลนะครับเราก็จะได้นะครับแต่ถ้าอยากได้คาตานะนะครับก็คือแบบว่าถ้าเราอยากได้คาตานะแล้วก็คือเราต้องถึงเลเวล13นะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถึงเลเวล13นะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนเล่นแล้วกันนะครับว่าเล่นแบบไหนอะไรยังไงนี่นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเล่นได้ง่ายๆนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะแต่ละวันเราจะได้มาเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็โทเค็นนะครับก็มีทางด้านของ login นะครับเนาะลงไปเล่น2เกมนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของแต่ละแมตช์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าให้เราเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเราจะได้ใช้นะครับเนาะเพื่อไปแลกคาตานะนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่มีโทเค็นตัวนี้นะครับก็คือเราจะไม่สามารถแลกคาตานะได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะต้องมีโทเค็นตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกได้เลยนะครับว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้คาตานะฟรีๆ skin ต่อไปนะครับก็เป็น skin ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีให้เราเล่นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้เล่นนะครับเนาะใครที่แบบว่าเคยปาลูกโป่งหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเราจะได้ปาลูกโป่งนะครับเนาะก็จะมีแบบว่า3ข้อหลักๆนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราเล่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ1แต้มนะครับเนาะแล้วก็5แต้มแล้วก็9แต้มอะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราปาลูกโป่งไปแต่ละที่นะครับเนาะแล้วเราจะได้สะสมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหรือว่ากดตัวใหม่นะครับที่เราจะได้เล่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะในการสะสมคะแนนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถกดเล่นตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ปาโป่งตรงนี้นะครับเนาะเพื่อสะสมคะแนนรับของฟรีด้านล่างนั่นเองนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเมื่อเรากดมาเวลามันก็จะนับถอยหลังประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็มันจะนับแบบนี้นะครับเนาะแล้วเรานะครับรีบอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราก็รีบทำเวลาให้ได้ที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็คือเราปาแต่ละทีนะครับเนาะมันก็จะนับถอยหลังประมาณนี้นะครับเนาะให้ทุกคนนะครับสังเกตลูกที่แบบว่ามันสีจางกว่าเพื่อนนะครับเนาะหรือว่าสีแตกต่างกว่าเพื่อนนะครับเนาะเพื่อเราจะได้อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับสังเกตได้เลยนะครับว่า มันจะมีสีต่างก่อนเพื่อนนะครับเนาะแล้วก็เราจะได้จิ้มใส่ตัวนั้นนะครับเนาะเพื่ออัพเลเวลนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นเลเวลนะครับที่แบบว่ายากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะบางทีเราแทบสังเกตไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนคือเลเวลไหนอันไหนคือสีไหนนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างสีเขียวตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่ามองด้วยตาเปล่านะครับเนาะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่เวลาใกล้จะหมดนะครับเนาะมันก็จะมีแบบว่าเฉลยด้วยนะครับเนาะให้เราจิ้มทานอะไรประมาณนี้นะครับก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละเลเวลนะครับก็เพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่จะอธิบายคร่าวๆนะครับก็คือแบบว่าเราจะได้เรื่องลูกโป่งนะครับที่แบบว่าสีต่างจากปัจจุบันนะครับเนาะหรือว่าสีต่างจากเพื่อนนะครับเนาะในนี้นะครับเนาะมี9ลูกนะครับจะมีแค่1ลูกนะครับที่แบบว่าสีต่างจากเพื่อนนะครับเราจะได้เลือก1ลูกนะครับเนาะเพื่อเอาแต้มมาอัพเลเวลตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีเวลานับถอยหลัง5วิต่อ1ครั้งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีเวลานับถอยหลังประมาณนี้นะครับเนาะเพื่อให้เราสังเกตลูกโป่งอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่สามารถรับคาตานะได้แบบฟรีๆนะครับน้องๆแล้วพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับเนาะก็สามารถเก็บโทเค็นได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับพี่ได้มา2โทเค็นแล้วนะครับเนาะนี่นะครับก็คือโทเค็นสามารถเก็บได้วันละ1อันเท่านั้นนะครับเนาะต่อ1โทเค็นนะครับน้องๆหรือว่า1อันต่อ1วันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วน skin คาตานะนะครับเรียกว่าสวยหรือเปล่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเต็ม10นะครับเนาะพี่ให้9ละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าสวยมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยกว่าคาตานะสายเติมบางอันด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่ใช่บางอันนะครับน้องๆก็หลายอันเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสวยกว่านะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะบางอันเติมมาเอฟเฟกต์ไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะวันนี้นะครับก็เริ่มเก็บโทเค็นได้แล้วนะครับถ้าครบ5วันหรือว่าครบ5โทเค็นนะครับเราก็สามารถนะครับน้องๆก็คือเราสามารถนะครับเนาะมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟไทยก็ไม่แพ้เซิร์ฟใดในโลกจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะเหมือน GM ถูกหวยเลยนะครับเนาะหรือว่าถูกหวยเลยนะครับน้องๆก็คือแจกกันแบบยับๆนะครับเนาะขนาดท่าทางปักธงยังแจกให้โปรแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่านับภาษาอะไรนะครับจะแจกคาตานะไม่ได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นคาตานะฟรีที่แบบว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราจะได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะฟรีๆนะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยมีแน่นอนนะครับเนาะเพียงแค่เราเก็บสะสมโทเค็นให้ได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 1000% นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ คลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับที่แบบว่าพี่มารีวิวกิจกรรมล่วงหน้านะครับที่แบบว่าจะมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่จะเข้าไทยนะครับน้องๆแต่ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ขอมานะครับเนาะว่าถ้าทางปักธงจะกลับมาเดือนนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่าจะกลับมาวันไหนนะครับพี่ไปขอหาข้อมูลก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับพี่จะหาข้อมูลที่แน่ชัดนะครับเนาะเพื่อมารีวิวนะครับไม่ใช่ว่าจะมารีวิวมั่วๆซั่วๆไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้สนับสนุนนะครับเนาะหรือว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะแต่อย่าลืมกดติดตามด้วยคนละ1ทีแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับเนาะเราก็เป็นการสนับสนุนด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับเนาะบ๊ายบาย